สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เดี๋ยวหัวข้อนี้นะมาดูข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ประมาณ 1 เดือน 2 เดือนแต่ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ การดูดวงปกติก็จะอยู่ราวๆนี้แหละนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับเนาะแม่หมอจะเปิดด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำเนาะจะได้ มีความเป็นสิริมงคลนะคะ กับดวงของพวกคุณนะคะ มาขอพลังงานชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ข่าวดีอะไรคะที่คุณจะได้รับ Guidance นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับพวกคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเลย นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองนะคะ หรือว่าตัวพวกคุณเองนะคะ มีเกณฑ์ที่ จะได้ครูบาอาจารย์ดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ ให้การดูแลให้การสนับสนุนพวกคุณเป็นอย่างดีเลย เป็นดวงที่ผู้ใหญ่รักเมตตาแล้วก็เอ็นดูด้วยนะคะ มาดูต่อนะ ข่าวดีอะไรอีกนะคะ ที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับSpiritual Quest นะคะ การมองไปข้างหน้าการที่มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมาย นะคะ คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตนั่นเองนะคะ มองไปข้างหน้านะคะ สิ่งที่ทำให้คุณเจริญก้าวหน้าหรือการประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ข้างหน้าของพวกคุณแล้ว แล้วก็เป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณด้วยนะคะสำหรับบางคนบางท่านเนาะ เดินทางทางจิตวิญญาณ ปัญญา การตรัสรู้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวคุณเองอาจจะตรัสรู้ในบางสิ่งบางเรื่องในชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะคะWholeness นะคะ ไพ่จักระขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สีเขียวเนาะ อันนี้เป็นจักระที่ 24 นะคะ เป็นจักระหัวใจเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงคุณจะได้รับความสุขความสงบ จากภายในนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณอีกแล้วนะบางคนนะไปปฏิบัติธรรมจะรู้เห็นเกี่ยวกับอริยสัจแบบนี้ นะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับการ อย่างรู้ก็ได้นะคะ ในสภาวะในด้านของจิตใจเกี่ยวกับจิตใจแบบนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ถ้ามองในทางโลกนะ คุณจะได้รับความเมตตานั่นเองนะคะ ได้รับความเมตตาจากผู้อื่นเนี่ย หรือบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านจิตใจ เช่นจิตแพทย์ หมอดูจิตอาสาอะไรพวกนี้ จะดีมากๆเลยนะคะ รายได้ก็จะดีด้วยเนาะ ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการมีคน support ด้วยนะคะชีวิตคุณจะมีคน support ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะจะมีคนสนับสนุนแล้วก็ support คุณ มาเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ยิปซีเพิ่มเติมนะคะ มาดูซิไพ่ยิปซีนะคะจะบอกข่าวดีอะไรกับพวกคุณนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์8ไม้เท้านะคะใบแรกไพ่แห่งการขยับขยายการเติบโตก้าวหน้าเลยทีเดียวในเรื่องของการงานนะคะ การงานมีการขยับขยายนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางด้วยบางคนการงานดีมากๆเลยนะคะมีงานเข้ามาให้เลือกมากมายเลยนะคะเป็นช่วงไม่ตกงานนะการงานจะดีขึ้นจะมีงาน เข้ามาหาคุณหลายทางบางคนทำงานได้หลายทางด้วยบางคนขยายกิจการเลยนะคะทำธุรกิจอยู่ก็ขยายสาขาดูธุรกิจเพิ่มอะไรประมาณนี้นะ หนึ่งถ้วยว้าวนะคะหนึ่งถ้วยก็คือการได้รับโอกาสนะคะการได้รับสิ่งดีๆนะคะการได้รับความรักความสัมพันธ์บางคนเจอความรัก นะคะได้เจอมิตรภาพที่ดีก็ได้นะคะเจอคนที่ถูกตาต้องใจเนาะแบบปิ๊งกันตั้งแต่รักแรกพบอ่ะเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะ ข่าวดีอะไรอีกนะคะ โอ้ The Fool นะคะความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระนะแล้วก็ความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะคุณจะมีอิสระมากขึ้นแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรค่อนข้างที่จะ มีจินตนาการที่ดีด้วยนะคะ การที่ไม่คิดอะไรมากนั่นแหละนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเลยทีเดียวก่อนหน้านี้ชาวราศีสิงห์อาจจะแบบมีบางคนเครียดนะแต่อยากจะบอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะการมีโชคดีแล้วก็ทำให้คุณมีความสุข มีอิสระ หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ อัศวินถ้วยนะมาอีกแล้วนะคะการได้รับความรัก มีคนมามอบรักแหละนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มีเกณฑ์พบเจอเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ มาตั้งแต่หนึ่งถ้วยแล้วแหละนะการพบเจอใครบางคน ที่จะมามอบถ้วยมอบความรักให้กับคุณนะคะ โอ้ ราชินีถ้วยก็มานะ อัศวินถ้วยแล้วก็ตามด้วยราชินีถ้วยนะคะ การได้รับความรักที่ดีด้วยนะเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัย เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันมีความอ่อนโยนอยู่ในนั้นนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่ดีเลยแหละนะคะอยู่ด้วยความเข้าใจอยู่ด้วยความสุขรักแล้วก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นความรักแบบนี้เลย นะคะต่างคนต่างมอบความรักให้กันและกันนะคะ มาดูซิข่าวดีอะไรอีก โอ้ จักรพรรดินะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงแห่งการเติบโตนะในสายงานของคุณนะคะ หรือว่าบางคนต้องใช้ประสบการณ์การทำงานนะออกมาโชว์ฝีมือแบบนี้นะคะ บางคนได้ขึ้นเป็นผู้บริหาร บางคนเป็นเจ้าของบริษัทนะ มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะ การงานอาจจะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่โตมากๆนะ มีอำนาจ มีบารมี อย่างนี้นะ เก้าดาบนะคะ คนที่เครียดหาทางออกกับชีวิตไม่เจอนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้จะหมดไปจากชีวิตของคุณนะ ความเครียดความคิดมากต่างๆนะคะ คุณกำลังจะได้รับโชคดีแล้วนะคะ โชคดีแบบไม่คาดฝันนะ มี1ถ้วยขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเครียดแล้วนะคะ ไม่ต้องคิดมากแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ กำลังจะได้ข่าวดี กำลังจะได้โชคดีนั่นเองนะ บางคนต้องมีสิ่งบางสิ่งเครียดกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะหลุดพ้น คุณจะเป็นอิสระ คุณจะเป็นอิสระจากสิ่งที่ทำให้คุณต้องแบกต้องรับ จะหลุดแล้วนะคะ โอ้ ไพ่ฤาษีมานะคะ Hermit เห็นไหมคุณจะพบทางออกนะ อย่างที่แม่หมอบอกเลย คุณจะพบทางออกของปัญหานะคะ รู้ว่าอะไรควรทำยังไงจะแก้ปัญหาได้นะคะ จะพบสิ่งดีๆ บางคนเริ่มต้นในการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้นะ คุณเป็นพวกที่มี sixth sense แรงนะ หรือบางคนไปปฏิบัติธรรมเลยเนี่ยนะคะ จริงๆในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะ การเข้าวัดเข้าวาอะไรเงี้ยขึ้นมาตั้งแต่ spiritual quest แล้วตามมาที่ wholeness แล้วด้วยนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ การเดินทางของจิตวิญญาณแบบเนี้ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องญาณปัญญาด้วยนะ ไพ่ฤาษีนะคะ ว้าว Temperance นะคะ จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยน มันอาจจะบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบรวดเร็วนะคะ ติดกับ Hermit เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ บางทีเปลี่ยน ช่วงที่เปลี่ยนคุณยังไม่รู้เลยว่าชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยนแล้วอะนะคะ จนมาสักระยะหนึ่งแล้วอะเอ๊ะทำไมฉันเข้าวัดมากขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคุณเพิ่งจะรู้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ มา เดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่สำรับเล็กเปิดเพิ่มเติมดูซิว่าข่าวดีอะไรอีกนะคะ ที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะได้รับ 5เหรียญบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินแหละนะคะ ในเรื่องของความทุกข์ยากเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะการมีปัญหาหนี้สินหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้คุณทุกข์เนี่ยนะคะ จะหมดไปนะคะ ความทุกข์ความเกี่ยวกับปัญหา การเงิน ความรักก็ได้โดนทิ้งโดนเทก็ได้เลิกลากันอะไรแบบนี้นะคะ แม่หมอมองว่า เดี๋ยวคุณจะเจอในสิ่งที่ดีกว่านะคะเข้ามาในชีวิตของคุณ สี่ถ้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ได้รับโอกาสนะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะบางทีไม่ได้คว้าโอกาสนั้นๆไว้คุณเห็นไหมหนึ่งถ้วยนี่หนึ่งถ้วยนะคะและเนี่ยก็เป็นหนึ่งถ้วยที่ยื่นมาจากเมฆเหมือนกันนี่ก็หนึ่ง ยื่นมือมาจากเมฆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสดีๆมันมีเข้ามาหาคุณตลอดนะเพียงแต่ว่าคุณไม่คว้าไว้นะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะถ้าคุณไขว่คว้าเอาไว้เนี่ย คุณจะได้พบโชคแบบไม่คาดฝันเลยทีเดียวนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆอ่ะ เนาะบางคนเนี่ยมีความไม่พออกพอใจเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะอาจจะแบบ ทุกข์ใจด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เนาะไม่ต้องกลัวนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนาะชีวิตมันจะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ เห็นไหมเอ่ยสี่ไม้เท้านะคะความมั่นคง ในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงาน นะคะจะมีความมั่นคงดีมากอีกในหนึ่งเรื่องการแต่งงาน สี่ไม้เท้าสำหรับนี้ก็ เห็นไหมมีคนสองคนนะคะยืนจับมือกันนะคะโดดเด่นแล้วก็มีบ้านเห็นไหมเอ่ยเนี่ยมันเหมือนกับ บางคนนะคะราศีสิงห์มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะโดดเด่นมาตั้งแต่ใบนี้นะหนึ่งถ้วยเป็นเรื่องของการพบรักนะคะ ความรักค่อนข้างที่จะเด่นอยู่เหมือนกันนะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ได้รับความรักเยอะเหมือนกันนะชาวราศีสิงห์นะคะพอได้ไพ่ถ้วยได้ไพ่เนี่ยมีคนมามอบรักเยอะแยะไปหมดเลยนะKing of Swords นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเจริญเติบโตความรุ่งเรืองต่างๆการมีอำนาจนะคะ การมีอำนาจมีบริวารการคุมคนแบบนี้เนาะเป็นคนคุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นนะเป็นคนที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ ไม่ว่าจะคิดหรือตัดสินใจอะไรนะจะค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเลยทีเดียวนะคะ บางทีเรียกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะโอเค สำหรับคนปฏิบัติธรรมก็จะมีการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะคนไม่ปฏิบัติก็เหมือนกันแหละนะมีการเติบโตได้นะคะ ว้าว ปิดท้ายด้วย2ถ้วย สุดยอด ชาวราศีสิงห์ โดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกเลยเนาะ ความรักนี่เด่นมากๆ มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่สูงมาก นะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่2ถ้วยนะคะ การเจอเนื้อคู่นะ คุณจะเจอเนื้อคู่คู่แท้นะคะ คู่ที่สามารถทำให้คุณแต่งงานกันได้ด้วยนะคะ การพบรักพบคนที่ถูกใจ มันเป็นความรักที่ต่างคนต่างมอบรักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ดูแลกัน มอบรักให้แก่กัน มันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความอบอุ่น ชาวราศีสิงห์ ถึงแม้นะคะ ความโชคดีที่เปิดมาในครั้งนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองนะคะ แต่ของคุณเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการความรักแล้วก็ในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะ ก็ แม่หมอก็ดีใจด้วยแล้วก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ